Rolex ขาลงควรซื้อหรือยัง แล้วถ้าซื้อควรซื้อที่เท่าไหร่ วันนี้ไปดูกันครับ
และนี่คือรายการ เจ็บครับทุกคน
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีครับ
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ไงครับคุณยูเฮโชควันนี้
ครับ
สุดยอดครับ
คลิปนี้นี่เป็นคลิปที่แบบต้องดูเลยนะ
ใช่
สำหรับสายนักลงทุน
ใช่
กลับมาอีกครั้ง
เรียกว่าเป็น
โหเน้น
นานแล้วที่เราไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน
เฮียพารวยเฮียพารวยกลับมาแล้ว
พาดอยไปหลายทีเหี้ย
พาดอยอยู่นานนะ
ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้นี่คุณยูจะตัดออกเดือนไหนฮะเนี่ย
เอ้ยแป๊บเดียว
นี่เดี๋ยวตัดปั๊บจะตัดออกเลยนะ
เดี๋ยวแซงให้เลย
โอเคเพราะคลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะปัจจุบันนะ
อ่า
ครับ
ครับปัจจุบันเราอยู่ใน ยุคที่ราคานาฬิกาเนี่ยก็ถือว่ากำลังปรับตัวลงอยู่
เอา
อ่า
ง่ายๆคือมันเป็นขาลงอยู่
ขาลงแล้ว
เป็นขาลงหลังจากที่มันขึ้นไปแบบถึงแบบ
แล้วถ้าขาขึ้นอยู่บนคอ
เขาเรียกว่า
ยังไงอย่างนี้หรืออย่างนี้ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยหนัก
อย่าคิดเยอะนะ
ถ้าอย่างนี้สบาย
โดนก้านคอเฮีย
ขึ้นขาเดียวหรือสองขา
เบาะ
อ่ะต่อ
โอ้ย
ก็
ต่อยากเลยเนี่ย
ทีเนี้ยมันเป็นการซื้อนาฬิกา
ครับ
ถ้าเพื่อการลงทุนเราก็ต้องซื้อให้ถูกจังหวะถ้าซื้อผิดก็ดอย
อือฮึ อือฮึ
ซื้อถูกเราก็กำไรแล้วก็เยอะด้วย
อือฮึ
เนาะ
คือต้องบอกว่าจริงๆขาลงเนี่ย มันเรามักจะเจอแต่คนอยากขาย
ใช
และกูไม่อยากถือนาฬิกาแล้วเพราะมันจะลงเมื่อไหร่ไม่รู้
่ ใช่
แต่อย่างที่ผมเคยพวกเราเคยบอกกัน ถ้าเราจะเป็น 5% ของตลาดที่มันกำไร
ครับ
เราต้องกล้าในเวลาที่คนอื่นกลัว
เย้
เพราะฉะนั้นราคาขาลงแบบนี้คำถามคือก็จะมีคนชอบมาถามเราว่า
ใช่
ซื้อที่เท่าไหร่ดี วันนี้เฮียตี้โอ้โหทำ Excel มาให้แล้ว
วันนี้ถึงกับต้องเข้าไปนั่งใช้คอมพิวเตอร์วิเคราะห์
ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เลย
นานไม่นานก็นั่งตรวจงานกันอะคลิปครึ่งชั่วโมงอะดูจะจบอะยังไม่ได้อัดเลย
คือจริงๆอ่ะจะใช้ sense ตอบเลยก็ได้แต่ว่าผมก็อยากให้มันดูมีอะไรที่มันเป็นหลักเป็นการ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยถ้าต้อบด้วย
โอ
sense คือเราตอบได้อยู่แล้ว
ผมก็เลยอย่างนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลอ่ะลงไปใส่ไว้ว่าโอเคราคาทุนหุ้นตัวนี้
เออ
IPO เท่าไหร่นะครับ
ครับ
นี่คือวิเคราะห์ด้วยซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เลยฮะ
โอ้โห ฉลาดสุด
ใช้โปรแกรมระดับสูงมาก
โคตรอายอ่ะ
ก็คือ ราคาทุนมาละผมรู้ว่า Rolex แต่ละรุ่นเนี่ยที่เราจะวิเคราะห์แค่รุ่นสปอร์ตนะ
ครับครับ ครับ
ราคาทุนเขาเท่าไหร่
ตัวฮอตฮอต
แล้วผม ก็จะมาดูว่า ถ้าเขาราคาเราสิ่งที่เรารู้คืออะไรเรารู้อดีต
อือฮึ
นะครับอดีตคือเรารู้ว่ามันขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่
มีกี่คนอะเฮียแฟนเก่าอะอดีต
เยอะไหม
ไม่กี่คนครับนับได้ของผมเอามือเดียวนับได้แต่ของเฮียโชคเนี่ย
อย่าพูดเยอะเลยเดี๋ยวเมียดู
เอาตีนผมไหม
ต้องขอยืมตีนลูกบ้านมานับด้วยนะครับ
ลูกบ้าน
เฮีย เฮ้ยไม่มี
อ๋อโอเค
รักภรรยามาก
โอเค
แต่เรายกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าผมพอตารางผมวิเคราะห์
ครับ
ครับ
มาเลยว่าราคาทุนเท่านี้แต่ถ้า
อ่าฮะ
พ่อค้าหรือว่าพวกเราก็แล้วแต่ไปได้ราคาช่อมมาราคาทุน
อ่าอ่า
แล้วเราไปขายที่ราคาที่เท่านี้จะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
พอทำมาเฮ้ยมันนั่งดูว่ะมัน make sense นะสมมติว่าเฮียโชคจะลงทุนสักอย่าง
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าอยากจะลงทุนนาฬิกาให้กำไรระหว่างลงทุนซื้อ Submariner กับ GMT แล้วอะไรถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรอะไรมากกว่า
โอ้
ลองมาดูไหมผมยกตัวอย่างผมพูดอดีตให้ฟังก่อนนะ
มีเหตุผล มีเหตุผล อ่าฮะ
อย่างราคายกตัวอย่างเป๊ปซี่
ครับ
GMT เนี่ย เคยขึ้นไปถึงประมาณ1 ล้านป่ะ ถูกไหม
ใช่แฟนซี่
อือฮึ
ประมาณ1 ล้านถ้าผมจำไม่ผิด
GMT
GMT 1 ล้านรู้ไหมว่าถ้าคุณสามารถขายเป๊ปซี่ในราคา1
ครับ
ล้านได้นะคุณจะได้กำไรประมาณ
อือฮึ
160% เลยนะ
โอ้โหอันนี้เทียบกับราคาป้ายบอกก่อน
เทียบจากราคาป้ายนะ
ครับ
ในขณะที่ Submariner Sub-Date
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าคุณไปขายได้ที่สักที่มันขึ้นสูงสูงเลยในยุคที่ผ่านมาประมาณ 600,000
เนี่ยตัวอะไรนะ
Sub-Date สูงขึ้นไปสูงสุดได้เท่านั้น
sub rate สูงสุดคือ 600,000 ปลายๆ
600,000 ไปอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างนี้ประมาณ 680,000รู้ไหมถ้าเกิดคุณขาย
อือฮึ อ่า ครับ
Sub-Date 680,000อ่ะคุณกำไรแค่ 80%
โอ้
80นะในขณะที่เมื่อกี้บอกเป๊ปซี่เนี่ยคุณกำไร
เป็นเป็นร้อยกว่า
ร้อยเท่าไหร่ 160% คือมากกว่า
โอ้
Sub-Date ถึงเท่าตัว
แต่ต้องได้ในราคาทุนนะ
แต่คุณต้องได้ในราคาทุน
ต้องมาราคาป้ายราคาร้านนะ
ยกตัวอย่างหรือว่าแม้กระทั่งอย่าง Daytona
ครับ
นี่ผมไม่ได้ทำไปถึงราคาสูงสุดเลยนะ Daytona เนี่ยไป
อ่าฮะ
ล้านเท่าไหร่นะ
1.7
ร้าน
ล้าน 7 ล้าน 8
ซึ่งน่าจะอยู่ประมาณแบบ เกือบ 200% อ่ะนะครับเนาะก็
อือฮึ
แล้ว Daytona ไงครับเฮีย
ทีนี้
Daytona เฮียยังเล่าไม่จบ
ก็นี่ไงก็มันถ้าเราลงทุน Daytona เนี่ย
อ่า
เราจะได้กำไรเยอะพูดง่ายว่าในการลงทุนนาฬิกาแน่นอนถ้าเรา ลงทุนที่หุ้นซื้อหุ้นแพงอ่ะ
ครับ
ครับ
เราซื้อ GMT 1เรือนจะได้กำไรมากกว่าซื้อ Sub 1เรือน
อือฮึ
ครับ
ซื้อ Daytona 1เรือนจะได้กำไรมากกว่า Submariner หรือว่า GMT 1เรือนอยู่แล้วเป็นสัดส่วนกันไป
ครับ อือฮึ
ก็อยู่ที่คนแหละจะตัดสินใจบางคนเขาบอกว่าซื้อ GMT กว่าจะขายยากงั้นซื้อ Sub นะกัน2เรือนเงินเท่ากันไปซื้อ Sub 2เรือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้กำไรดูตาราง Excel อย่างเงี้ยวิธีเนี้ยไปทำเองที่บ้านได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าอยากจะได้ไฟล์นี้
อ่าฮะ
กูก็ไม่มีให้เพราะกูทำเสร็จกูลบทิ้งแล้ว
ขอบคุณนะ
เพราะอันนี้เป็นไฟล์รักขั้นสุดยอดถ้าได้ไปนี่
รวยเลย
รวยเลยนะ
โอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์
ซูเปอร์คอมพิวเตอร์
<laughs>
ที
เอาง่ายๆดีกว่าสรุปว่าไงเฮีย
อ่า
นี้พอผมได้ตารางนี้แล้วผมก็จะมานั่งดูแล้วเราจะมาใช้
ครับ
sense บวกกับตัวเลขผมมีตัวเลขเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูเฉยๆ
อ่าฮะ
แล้วจะใช้ความรู้สึก นะครับ
มึงใช้หลายอย่างอย่างวะ
ก็บอกจริงพวกเราไม่ใช่เซียนหรอกที่จะมาบอกได้ว่า
ถ้าเรารู้ทุกอย่างก็รวยแล้ว
ถ้าเรารู้ว่าเดี๋ยวมันจะลงไปต่ำสุดแค่ไหนเราก็โกย
ทีนี้พูดง่ายๆคือเฮียตี้เนี่ยจะวิเคราะห์ผ่านประสบการณ์การลงทุนในนาฬิกา Rolex เนี่ยมาหลายปีแต่ว่าไม่ได้เอาแค่ประสบการณ์มาตอบก็มีหลักมีการด้วยคำนวณมาให้ดูด้วยอ่ะ
ครับ ใช่
เดี๋ยวจะหาว่านั่งเทียนตอบ
ยังไงบ้างครับเฮีย
ทีนี้เรามาวิเคราะห์ทีละรุ่นเลยลองถามว่าเนี่ยพวกเรา3คนเนี่ยสามารถบอกตัวเลขคนละตัวกันได้อยู่แล้วแล้วพวกเราก็ไปคิดกันเอาเองนะกันว่า มันน่าอยู่ประมาณไหนเราเริ่มจาก เรามาคุยเรื่องSubmariner ก่อนนะ
อ่ะฮะ
ครับ
Submariner ในราคาป้าย 310,000
อันนี้คือ Sub Date สีดำ
Sub ยังเนี่ย Sub ธรรมดา
ครับ no date
อ๋อ Sub No Date โอเค
Sub no date Sub no date นะครับ3ราคาป้ายนะ
ครับ
ครับ
310,000 317อ่ะนะครับส่วน
ครับ
Sub Date เนี่ย 376ประมาณ
อือฮึ
320,000 กับ 380,000 แล้วกันถ้าคิดง่ายว่าราคาทุน
อือฮึ
นะครับ ทีนี้มาวิเคราะห์ Sub Date ว่าเฮ้ยเราจะรับที่เท่าไหร่ดี
อ่าฮะ
สูงสุดที่มันเคยไปถึงเท่าไหร่เฮีย
มันเคยไปถึงเนี่ยก็ประมาณที่เฮียโชคพูดคือ 600,000 ปลายๆ Sub Date นะ
โอ้ย
ซับเดตนะ
คือ100%น่ะ
ครับส่วน
เกือบ 100%
Sub no date ก็ประมาณ 500,000 กว่าไง 500,000 เกือบ 500,000 ปลายเหมือนกัน
ครับ
500,000 กว่า
นะครับ ก็เนี่ยสีแดงที่ผมทำไว้ตรงนี้มันคือที่มันเคยขึ้นไป
อือฮึ
สูงสุด กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับเฮีย
ประมาณ 80% ตอนนั้น
80%
อืม
ใช่ ทีนี้ผมถามผมว่าผมมองว่า Submariner เนี่ยน่าจะณปัจจุบันเลยวันเนี้ย
อ่าฮะ
มันเห็นราคามันย่อลงมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันย่อจากกำไร 80% เนี่ยมันย่อเหลือประมาณที่ผมเห็นนะเหลือ 50% ละ
ตัวไหนครับ
Sub Date อ่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมจะเห็นอยู่ประมาณเนี่ย5556เนี่ย
อ่
5556นะ
นึกออกไหม
า
อืม
ทีเนี้ยเอาไงดีอ่ะเอาไงดีทีเนี้ยมันก็วัดใจแล้วนะ ส่วนตัวของผมคิดลึกๆว่า
คิดลึกเหรอครับ
ก็ไม่ลึกหรอกเฉยๆกูนั่งเทียนเลยผมคิดว่าราคาส่วนตัวนะผมมองว่ากำไรที่
<laughs>
40% น่ะเป็นอะไรที่น่าจะพอรับได้แล้วกับการที่ลงทุนซื้อ Rolex
เป็นแนวต้านของเดือนนี้
เพราะอย่าลืมว่าคนที่กว่าที่เขาจะได้ Submariner ราคาป้ายมาสักเรือนเนี่ยเขาจะต้องลงทุนกับ
อืม
โอ้โห
ต่างๆนานา
เพิ่มเป็นล้านอะ
การเปิด member การตีซีกับเซลล์การซื้อราคานาฬิการุ่นที่แบบไม่ฮิตแล้วเอาไปยอมหัก
อ่า
อือฮึ
ขายถูกกว่าป้ายเพื่อให้ได้กำไรเนี่ยผมมองว่า 40% น่าเป็นตัวเลขที่มันไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วถ้าต่ำกว่านี้มันจะเริ่มไม่ค่อยน่าทำ
ครับ
อืมก็จริง
พวกสาย ไกลจริง
ครับ
ก็จริงก็จริง
ผมมองว่า Submariner เป็นแล้วแต่เป็นรุ่นที่หาได้ไม่ยากนะผลิตเยอะ
ครับ
ครับ
ผมเลยมองที่ 40% ถ้าเรายึด
อืม
40% เนี่ยผมมองว่าเนี่ยแนวรับเนี่ยมันจะอยู่ออกมาประมาณเนี่ย
ได้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
ก็คือ Sub Date เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ
อ่าฮะ
5.2 5.3 ล้าน
แสน
อะไรนะ
ไม่ใช่ล้าน
แสน
แสนคือ 520,000
โอเค
พูดง่าย
530,000
ครับเด
คือ
Sub Date
รอบเก่าก่อนดีกว่ารอบเก่าเนี่ยซับเนี่ยเคยขึ้นไปสูงเหมือนกัน
ครับ
อือฮึ
แล้วมันลงมาต่ำสุดเนี่ยตอนที่ผมเฮียหาให้ผมปีนู้นน่ะ
ไป
300,000 กว่าเองนะ
ใช่
ใช่
พูดง่ายคือไม่เท่ากับ หน้าป้ายบวก 20,000 อ่ะ
ใช่
ถามว่าจะกลับไปถึงตรงนั้นได้ไหมผมบอกว่ายากแล้วตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้คุณไปช็อป
ยาก
Rolex มันก็ยังไม่มีของเหมือนเดิมนะ
อันนี้เป็นประเด็นที่ถูกต้องเลยนะบางคนบอกนาฬิกาขาลงไอ้ลงน่ะ
ใช่
มันลงจริง
อืมราคามาลงนะฮะ
นะครับราคาขายต่อนะแต่ความหายากมันไม่ได้หาง่ายขึ้นเลยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่ามันจะไป
ใช่
300,000 มึงจะไปราคาป้ายแม่งไม่มีทางหรอก
ไม่มีทาง
400,000 นั่นยากเลย
ใช่
ไม่มีทางเพราะว่ามันหายาก demand มากขึ้นอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปนึงแล้วว่า
อือฮึ
เขาวิเคราะห์แล้วว่าไอ้ demand มันมากขึ้นนะนาฬิการาคาแต่ว่าไอ้ที่มันราคามันชูขึ้นไปเพราะมันมีการเก็งกำไรผสมไปด้วยบวกกับ
อือฮึ
demand จริงๆ
พูดง่ายๆคือมันเวอร์ไปแล้ว
พอถึงเวลานึงเขาก็ขายทำกำไรกลับคืนมาราคามันก็จะกลับมาไอ้ตัวที่ค้ำอยู่ก็คือ
อืม โอเค
demand นั่นแหละ
อ่าฮะ
นะครับ
เป็น demand real ๆแล้ว
เพราะฉะนั้นจริงๆก็รอบนี้เฮียตีถ้าเป็น sub date เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
sub date เนี่ยผมให้เลยเนี่ยไม่ใช่ผมนั่งเขียนไว้แล้ว
ทั้งเทียในเฮีย
sub date 530,000
ผมให้ 5.3 no date ผมให้
อ่าฮะแล้ว no date อ่ะ
4.5
โอเค
ท้ายกันอย่างที่
ต่างกันนิดหน่อย
คุยกันตอนไลฟ์เนาะเมื่อกี้ต่อจากไลฟ์คือผมมองว่าถ้า
ครับ
sub date เนี่ย ถ้าเลข5เนี่ย5ต้นต้น
ครับต้น
51 52นี่คือโอเคละ
อือฮึ
ถ้าได้4ปลายนี่แม่ง
โอ้โห
สุดยอด
ต้องมีเท่าไหร่ต้องใส่อะ4ปลายอะ
แต่ เพราะฉะนั้น <laughs>
จริงๆลองนึกดู
แต่ว่ามันเป็น
ใส่เต็มข้อแล้วเต็มแข้งเอามา
แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นมุมมองนะ
ครับ
จะแบบถูกผิดว่ากันไป
ว่าไป
แนวทางอ่าฮะอ่ะต่อ
แนวทาง นี่จบ Submariner แล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไปก็น่าจะเป็น GMT แล้วแบท
เจ
อ่า
แมน
เค
กับเป๊ปซี่ แต่ผ่านนาฬิการุ่น GMT เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมชอบมากสำหรับ Rolex นะ
ทำไมครับ
ครับ
มันฟังก์ชันมันคุ้มดีไซน์สวย
อือฮึ อือฮึ
ดูมีคลาส
อือฮึ
ใส่กระแทกโต๊ะไม่เสียดายมาก
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ได้แพงมากเหมือนอย่าง Daytona มันก็กระแทกโต๊ะมันก็เสียดาย
โอ้ยสุลต่านไปรวยจากไหนวะเนี่ย
สุลต่าน
สุลต่าน
มีประสบการณ์ใส่ root beer ล้างตุ่นลูก
นี
ซื้อมา 650,000 ขายไป
่
500,000 ถ้วนแล้วราคาขึ้นไปล้านหนึ่ง
นี่เป็นไง เป็นไงมีความสุขไหม
เสียดาย
ลูกนี้ไม่ขัดดีกว่า
ลูกนี้ไม่ล้างตูด
ก็ มาดูราคาป้ายของ GMT กัน
ครับ
GMT ผมดูราคาป้ายโอ้โหผมงงเหมือนกันนะผมไม่ได้ตามราคาป้ายของช็อป
อืม
Rolex มานานแล้ว
อืม
380,000 เองครับ
เหรออันนี้สายจูกับสายเท่ากันนะ
เท่ากัน 380,000
อันนี้คือแบทแมน
ครับ
แบทแมนกับเป๊ปซี่ราคาเท่ากัน
นะแบทแมนเป๊ปซี่ราคาเท่ากันนะฮะตอนนี้ใครรอ
380,000
SPRITE รอก่อนแยกมา
แล้วคุณลองคิดดูนะ
ครับ
เป๊ปซี่เคยขึ้นไปล้านหนึ่งอ่ะเนี่ยประมาณ
อ่าฮะ
160% ที่พูดอ่ะ
ครับ
ส่วนแบทแมนเองนี่ขึ้นสูงสุดมันประมาณเท่าไหร่วะโชค 900,000
800,000 ปลาย
800,000 ปลายๆ
อือฮึ
ประมาณ 120-130% อ่ะ
โห
อือหือ
ก็
GMT ขึ้นสูงกว่า
รอ
ก็คือถ้าเทียบกันเนี่ยเห็นได้ชัดว่าขึ้นสูงกว่า Submariner
ใช่
ครับ
ครับก็มองแล้วแหละผมก็นั่งเทียนแหละผมทีนี้ผมนั่งเลยแหละผมมองว่าถ้าเป็น
อืม
step เป็นช่องหุ้นน่ะ
อ่าฮะ
เฮ้ยถ้าเกิดราคามันเคยขึ้นสูงสุดเท่านี้
อือฮึ
ผมเชื่อมั่นอย่างนี้ผมเชื่อมั่นว่าการวิเคราะห์ Submariner ผมมันแม่นยำที่สุดแล้วไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้นะ
ครับ
มันจะบวกไปอีกจาก40เป็น80ใช่ไหมมันกระโดดไป1
อ่ะ
2 3นี่
สามช่อง
สมมุติว่า เป๊ปซี่เคยอยู่ช่องนี้มันจะลงมา1 2 3เห็นไหม
โอ้โห
ทีนี้ผมก็เลยว่าแต่ 760,000 เลยเหรอเป๊ปซี่ 760,000 ซื้อดีไหมก็อาจจะเข้าได้แล้วนะ
เป๊ปซี่760,000เหรอ
แต่ผมมองว่ามันก็สูงไปนะอันนี้เทียนจริงๆเลยนะ
น่า คือมันมีทั้งเฮตี้มองในแง่ของตัวเลขเปอร์เซ็นต์และมองในแง่ของ sense ที่เคยเห็นราคาต่าง
ผมมองว่าถ้าสมมติว่าผมไปหิ้ว GMT มาได้เนี่ยผมเอากำไรสัก 60-80% มันก็พอละมั้ง
ๆอืม
supply มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นอันนี้เริ่มเดายากแล้วเอา
อืม
เป๊ปซี่เหรอ
มองตรง
แบทแมนอะ
แบทแมนเนี่ยแบทแมนผมเห็นปัจจุบันผมเห็นแล้วไงว่าแบทแมนปัจจุบันผมเห็นอะปล่อยกันอยู่ที่ 6
6 8 6.8
ใช่ นี่ไง
อ่าฮะ
และผมเชื่อว่ามันย่อไปอีกสามารถก็ช่องหนึ่งของผมอะ
ก็คือที่
อือฮึ
600,000 601,000
อ๋อคือ
นี่ ถ้าแบทแมนนะมันได้ 601,000นะ
อ่าฮะ
ผมเข้าเลยเป๊ปซี่ผมให้ 6.8
สรุปแนวรับคือถ้าที่วิเคราะห์คือเป็นอย่างแบทแมนเนี่ย
อ่า อ่า
610,000เนี่ยคือน่าจะโอเค
อ่า ใช่ก็คือกำไรที่ประมาณ60%จากราคาป้าย
อันนี้ตรงกับผม อันนี้คือตรงกับผมเพราะผมรู้สึกว่าแบทแมนเนี่ย
ครับ
มึงจะตกไป 400,000 500,000เนี่ย คือ ไม่ได้เขาก็แห่มาซื้อตัวนี้กันหมดเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
ราคาแนวต้านเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณถ้า 600,000เนี่ยลงไปต่ำสุดในรอบนี้นะ
อืม อืมอืม
ก็ คงจะเป็นจุดที่แบบพอจะโอเค
อ่าซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ80%ก็600,000กว่าๆก็รออีกแป๊บนึง
แมส่วนเป๊ปซี่เฮียเท่าไหร่นะ
อ่า อ่าฮะ
เป๊ปซี่เนี่ยผมกำลังมองว่ามันก็แอบ
ดูยากอ่ะ
คือถ้าเอาตามคณิตศาสตร์อ่ะผมตั้งรับที่
อ่าฮะ
6.8 แต่ในเซนส์ของผมอะผมว่ามันไม่ต่ำ7
อ่าฮะ อืม
อันนี้ถ้าเฮียบอกแบบนี้คล้ายผม
อ่า
บอกว่าถ้า7แค่ 7.5 เป๊ปซี่ก็ออกแล้ว
อืม
นั่นหมายความว่าแนวที่ผมคิดว่าควรจะเป็นสำหรับผมนะคือมันต้องเป็น7กลางๆเนี่ย
ครับ
อ
7.6 ที่เฮียตี้บอกเมื่อกี้เป๊ะผมเลย
ืม
อืม
เพราะรู้สึกว่าอาจพูดง่ายคือศักดิ์ศรีของแบทแมนกับเป๊ปซี่อ่ะ
ช่องนี้เลย
มึงราคาเท่ากันปุ๊บใครซื้อแหละ
ราคาก็คือเป๊ปซี่อยู่แล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นในมุมผมคือคุณจะบอกว่า6
เป๊ปซี่
ปลายมันไม่ใช่ ยังไงเป๊ปซี่เนี่ยต้องเหนือกว่านิดนึง
อืม โอเค
7.6
โอ้โห
เรียกว่าต่างกันสักประมาณ100,000อ่ะใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
แสนกว่าด้วย
อ่าฮะ
ถ้าได้ 7ต้นๆนี่แบบ
เป๊ปซี่
กรีดร้อง
คือถ้าเป๊ปซี่เขาเรียกเจ็ดรีบส่องได้แล้วรีบมองได้แล้วเดี๋ยวจะรู้งี้
<laughs> ใช่รีบซื้อเก็บของเก็บของ
แต่คิดว่าคงอีกนานนะเพราะว่านี่คือเป็นปลายแบบต่ำ
นะครับ
bottom สุดนะ
ใช่ใช่
ก็ย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่ความเห็นของพวกเรา
อ่าฮะเป็น
แต่ค่อนข้างแม่นใช่ไหม
แต่ความเห็นของเราแม่งที่สุดในปฐพี
เพราะว่าเราคือ
คือไม่ใช่ว่าเรา
อ่า
เราเดาถูกนะแต่ตลาดทำตามที่เราพูด
อ่า เฮ้ยโอ้โห พระเจ้า
กูชอบคนคนนี้จังเลย
คือถ้าคลิปนี้ออกไปเมื่อไหร่อ่ะ
อ่า
หนึ่งเลยนะผู้ซื้อจะทำตามเราแล้วประมาณ
อ่าฮะ
80% ของตลาด
นั่งรอนั่งรอเลย
นั่งรอราคาที่เราพูดได้ไง
นั่งรอราคาแล้วคนขายอ่ะ
พ่อค้าก็บอกอ๋อราคานี้ใช่ไหมเขาก็จะวิเคราะห์แล้วว่าเราคุ้มเขาไหมถ้าคุ้มเขาก็ขาย
<laughs> ผู้กำหนดราคาตลาด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการวิเคราะห์บนปัจจัยแบบขนาดนี้นะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์โลกอะไรเนี่ยเดือนหน้า2เดือนหน้าบางทีมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าช่วงนี้คลิปเราออกปั๊บเนี่ยเดือน2 เดือนเองใช้ได้ราคาที่ผมเชื่อผม
อืม อ่ะ โอเค
ในช่วงนี้
ครับผมอ่ะจะไป DAYTONA เลยหรืออยู่ GMT รุ่นพิเศษกันต่อ
ทีนี้ ผมขอดูรุ่นที่ผมล้างตูดลูกนิดนึงนะครับมันเป็น
ครับผม
two-tone ที่รุ่นเดียวที่เอามาวิเคราะห์
อ่าฮะ
คือ two-tone รุ่นอื่นไม่เอามาวิเคราะห์
มีความรักเป็นพิเศษนะเราอะ
อือฮึ
root beer
อ่าฮะ
root beer เนี่ยเคยขึ้นไปถึงล้านหนึ่งเลยนะล้านต้นเลยล้านหนึ่งนี่ประมาณเนี้ยประมาณ 100 ถึง
เหรอ โห
120% กำไร root beer
ครับ อ่าฮะ
เคยขึ้นไปถึงประมาณนี้ผมมองว่ามันย่อมานะมันน่าจะประมาณ9เนี่ย8.6เนี่ยถึง900,000 8กลางอ่ะถึง900,000กลางอ่ะ
ก็คือตอนนี้กำไรเหลือประมาณ 60-80%
ซึ่งตอนนี้ผมเห็นแล้ว มันมีคนขาย root beer อยู่วันนี้ผมเห็นอยู่แล้วเนี่ย900,000 900,000 นิดเดียวเลย
อือฮึ
ผมเห็นแล้วนะ
และเฮตี้เชื่อว่า
ผมเชื่อว่ามันอยู่8กลางๆ
อ๋อ
อุ้ยอันนี้ผม
เฮียโชคว่าไง
ว่า8ต้น
8ต้นเนี่ยผมให้8
อืม
ในมุมผมอะ
กลางเฮียโชคให้8ต้น
ศักดิ์ศรีของรูทเบียร์เนี่ย
ครับ
อืม
จะสูงกว่าเป๊ปซี่
สูงกว่าเป๊ปซี่
อืม
แต่ว่าไม่ได้สูงกว่าแบบเดือดดาล
อืม
เพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยถ้าเราบอกเป๊ปซี่ 7.6 รูทเบียร์
ก็จะประมาณ 8
8 ต้นๆเนี่ยพอไหว
โอเค
อืมโอเค
นะครับ
อ่ะ
ต่อไป
ต่อไปน้องใหม่ไหม น้องใหม่ขับซ้าย
เดี๋ยวขอ Daytona ก่อน
อ่ะเราได้
ไอ้ขับซ้ายนั่นแม่งเป็นตัววิเคราะห์ยากที่สุดอ่ะ
จริงเหรออ่ะเป็นไฮไลท์แล้วกันน้องใหม่ขับซ้ายอ่ะ
ใช่
Daytona
เตโฮน่าครับ
Daytona เนี่ยเคยขึ้นไปถึงพันเกือบ
ตัวที่หลายคนรอคอย
200% เลยนะ
จริงเหรอ
ต้นทุน 500,000
อ่ะฮะ
501,000
ครับ
อ่ะมันเคยขายกันไปถึงเท่าไหร่ละเดขาวอะ 1.8 ล้าน
1.8
1.8 ล้าน
1.8 ล้านเนี่ยโหจะถูกี่เปอร์เซ็นต์
ใครขายไปตอนนั้นก็คือจบเลยนะ สบาย
ก็เคยบอกให้คนขายไปหลายคนแล้ว
นะ
ไม่เป็นไรหรอกคือเขาซื้อมาคงจะซื้อมาต่ำ
ครับ
Daytona ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่
มองมันกูเนี่ย
โอ้คิดถึงลูกชายเลยตอนนั้นได้ Daytona มา
ทำไมอ่ะ
600,000 ที่ชื่อไอวินนะ
อืม <laughs> ขายไปแล้วขายไปตอนไหน
700,000ขายแล้ว
ขายไปตอน 750,000
<laughs> นึกว่าล้านหนึ่ง
เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะดู
โอเคมันเยอะแหละมันเยอะแหละ
750,000ผมก็ได้กำไรตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะ 50% แล้วนะ
แต่มึงไม่ได้ซื้อมา500,000ไง
ใช่ใช่โอเค
อ่ะ
อ่ะก็ทีเนี้ย Daytona เนี่ย ก็ ผมมองว่า ถ้า น่าจะเป็นตัวเดียวแหละของ Rolex ที่มันจะไม่ต่ำล้าน
อื
ผมมองว่ามันไม่กลับมา
ม
900,000 แล้ว
ครับ
นี่อาจจะดูโหดนะ
อ่าฮะ
เพราะเมื่อก่อนนะเป็นตัวหนึ่งที่คิดว่าล้านหนึ่งก็แย่แล้ว
ครับ
คือ คิดว่า Daytona เนี่ยผมก็มองว่าแม่งไม่ควรต่ำล้านว่ะถ้าให้เดดำ1
อืม
ล้านหรือล้านหนึ่งอ่ะ
อืม
เดขาวผมก็ต้องบวกไปอีกอ่ะ 2-3 แสนอ่ะ
อืม
ผมก็เลยคิดว่า เนี่ย สำหรับผมผมมองว่าเดดำมาอยู่ที่ 1.1
อืมแล้วได้ข่าว
เดขาวผมว่าประมาณ 1.3
โหก็คือ100% จากราคาป้ายอยู่ดี
คล้ายๆกัน กี่เปอร์เซ็นต์วะ 1.3 นี่มันประมาณ
ร้อยแหละก็จาก500,000ไปล้านอ่ะ
โอ้เกินด้วยสมมติ 1.3 นี่แม่ง 150% 160%
<laughs> ใช่
นี่เราพูดถึงจุดต่ำสุดของเดย์ที่รับได้นะ
ใช่เดที่มันจะลงเฮียโชคคิดว่ามันจะลงต่ำล้านไหมเดมันจะต่ำไหม
ใช่
เอาขาวหรือดำ
ครับ เอาดำก่อนดำ
เอาดำมีโอกาส
มีโอกาส
ดำเนี่ยมันจะอยู่ที่ถ้าถามผมนะมันจะวนเวียน 1.1 1.2 9เนี่ยคือมันจะวนอยู่
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยเอา1 ล้านวนๆแค่เนี้ย
ก็จะไม่ต่ำกว่า9แน่นอนอ่ะเลขมันต้อง
ใช่
อือฮึ
อย่างเลวร้ายก็9กว่า9เท่า
ครับ
9 ก็ยาก9ก็ยากล้านหนึ่งก็ไปละ
ไหร่ไม่รู้ ผมไม่เชื่อว่าล้านผมว่ามาตรฐานใหม่ของ Daytona คือ1 ล้านแล้ว
แต่แพนด้าเนี่ยตอนนี้คือมันมา 1.3 ลงมาอีก 200,000 ต่ำสุดคือ
อือฮึ อือฮึ ล้านหนึ่ง
1.1 1.1 เนี่ยควรเข้าแล้วสำหรับผมนะ
อืม ครับ
เฮียโชคให้จะประมาณเซอร์เฮียโชคนี่จะให้เดขาวประมาณสัก 1.1
อ่าฮะ
ส่วนดำเนี่ยจะประมาณ9ปลายๆล้านนิดๆอะไรเงี้ย
ส่วนผมก็จะให้ศักดิ์ศรีมันอีกนิดนึงคือถ้าขาวผมให้สัก 1.3 เริ่มมองแล้ว
อือฮึ
แต่ผมไม่ซื้อนะ คือแต่ก็ไม่แน่
<laughs> เชี่ย
1.3 เนี่ยผมจะ
นี่เราบอกอันนี้ผมบอกจุดต่ำสุดนะแพนด้าเฮียต่ำสุดอย่าง 1.3 เนี่ยหรือต่ำกว่านี้ได้
ผมว่าต่ำสุด 1.2 คือต่ำสุดๆแล้ว
อื
จริงๆตัวเลขมันลิ
1.2 ไม่ต้องเข้าแล้ว
ม
ฟต์กันประมาณนี้แหละ
อ่า
ก็ล้านต้นๆน่ะสรุปอ่ะ
ครับ
ใช่ถ้าเป็นแพนด้าเนี่ย1 ล้านนิดๆเนี่ย1.2 ล้าน 1
คือถ้าคิดจะซื้อใส่อ่ะมันจะล้าน 3 ล้าน 2ผมก็ซื้อไปเถอะมันจะไม่ต่างกันมากแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ถ้าไอ้สายเก่งก็แล้วแต่ละกันอย่ารอมันเด้งแล้วกัน สมมุติว่าผมจะ
<laughs>
เดี๋ยวเอาให้จบก่อนเดี๋ยวจะพูดเรื่องเด้ง
นะ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
ทีนี้DAYTONA ไปนะ
อ่าฮะ
ทีนี้มาตัว special เหมือนกันน้องใหม่ไฟแรงไม่มีอดีตให้วิเคราะห์
โอ้โหใช่ ใช่
เพราะแม่งเป็นนาฬิกาขับขวา
เพิ่งเกิด <laughs>
คือ
เอาซ้ายเหรอ
SPRITE
อ่า
GMT หน้าเขียวดำเนี่ยนะครับเพื่อนๆ
ขับซ้าย รุ่นใหม่
ดูนะราคาป้ายแค่
เท่าไหร่
390,000
ก็คือแพงแพงกว่า รุ่นพี่
แพงกว่าไอ้พวก GMT อื่นแค่100,000อ่ะ
อ่าฮะ
แต่ราคาตลาด
1.7 ล้านตอนนี้
1.7 ล้านนะมันคือต้องยอมรับนี่คือปีที่เขาเปิดตัว
1.7 กี่เปอร์เซ็นต์
ไอ้เชี่ย
โอ้โหแม่งทะลุโลกอ่ะ
300เลย
เออ
โอ้โห
สี่จ้ะ
กูอยู่แถวเนี้ย
300%
300% อ่ะ
คือเยอะมาก
อันนี้แม่งโหดร้ายมาก
อ่า
จุดรับเหรอครับเพราะถ้าถามผม
ผมอ่ะจริงๆผมให้คุณค่ามันคือมันมีประเด็นที่ผมกลัวอย่างเดียวกลัวมัน discon
อ่าฮะ
ผมไม่คิดว่าจะอยู่นานว่ะไอ้นาฬิกา
ครับมันเป็นอะไรแปลกๆใช่ไหมอืม
มันแปลกจริง ผมแค่คิดถึงว่าการที่จะต้องมาประกอบนาฬิกาแบบ
กับเครื่อง
กับเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืมอืม
จะทำนานไหมแล้วถามว่ามัน
อือฮึ
make sense เอาจริงๆอ่ะ
อือฮึ
ถ้าถึงการใส่ส่วนใหญ่คนใส่นาฬิกาข้อมือซ้ายถูกไหมเอาส่วนใหญ่จริง
ใช่
มันก็เริ่มแบบเวลาปรับตั้งนาฬิกาก็จะใช้มือขวาหมุนเว้นมะยม
อืม ก็กลับด้านหมุนนะ
แต่พอ อย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบกลับมันก็ไม่ค่อยถนัดมาก
อ่าฮะ
แอบวิเคราะห์ว่ามันอาจจะอยู่ไม่นาน
ครับ
มันจะปี2ปี3ปีไม่รู้
ครับ
นะครับ
แนวรับเฮียคิดว่าจะรับเท่าไหร่
ผมเอา Daytona ขาวมาเป็นหลักผมให้เกรดมันอะเท่ากับเดแพนด้าเลยนะ
โห
มันอาจจะนัดปีใหม่แน่นอนปีนี้มันสูงกว่าเดแพนด้าแน่นอนเพราะมันเป็นของใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
นะครับแต่มันผมว่ามันไม่ควรต่ำกว่าเกรดนะนี่เรื่องเปอร์เซ็นต์กำไรนะ
อ่าฮะ
มันไม่น่าจะต่ำกว่าเดแพนด้าผมเดาอย่างนี้
อืม
ความหายากไม่รู้อะไรหายากกว่าวะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสไปซ์อืมเพิ่งออก
สบายเพราะเพิ่งออก
ผมก็มองว่าถ้าเดแพนด้าผมให้แนวรับของผมที่ผมมองไว้ประมาณ 160% เนี่ย ตัว SPRITE อ่ะดูก่อนนะ มันอยู่ที่1 ล้าน
ล้านหนึ่งเป็นไปได้เหรอ
ซึ่งพอ 1 ล้านเสร็จมาดูเอ้าเฮ้ยจริงเหรอวะตอนนี้1.7
ฮะ
ล้านนะมันจะลง
มันดูเป็นไปไม่ได้ฮะ
เหลือ1 ล้านไปไม่ได้
ลงไป700,000แบบ
ไม่เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อ่า
เอาต้องมานั่งคิดอยู่เอาไงดีวะเนี่ย สรุปว่าซื้อในตัวส่วนตัวผมไม่เอา SPRITE มาอยู่ในแนวรับของผมอยู่แล้วคือเป็นในการที่ผมไม่คิดจะเล่นเท่าไหร่
อ่าฮะ รับไม่ได้
มัน มันก็รับไม่ได้จริง
ก็
อืม
ถ้าถามผมในปีนี้นะถ้าบอกว่าเป็นรุ่นใหม่เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ราคาสมมติ 1.7 ล้าน แล้วปีหน้าลงไม่ discon นะสมมติแม่งอยู่รอดอีกปีนึง
อืม อืม
แล้วไม่ discon มันจะราคาลงตามรอบแหละ จาก 1.7 ล้านเนี่ยมันจะต้องลงเหลือประมาณ 1.4 ล้าน 1.3 ล้านเนี่ยจะเป็นแนวรับที่ผมมองว่า เป็นไปได้ถ้าได้สัก 1.2 ล้านเนี่ยคือผมว่าโอเคมากสำหรับ SPRITE นะ
อืม
นั่นคือโอกาสที่จะเกิดขึ้นยากนะ
ครับ
ก็แสดงว่าเนี่ยเฮียโชคให้แนวรับพอๆกับเดแพนด้าเลยใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
เดขาวพอๆกัน
แต่ต้องเอาจริงในใจลึกๆนะความ rarity ของ SPRITE อะยากกว่า Day
มันยากกว่าเดเนาะ
เพราะในมุมผมอะมันต้องบวกไปสัก100,000
อืม
ถ้าได้สัก140,000เงี้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษจริงๆอะ
ก็ถือว่าโหดนะ
แต่บางแต่วันพูดไปนะคือถ้ามันเกิดออกมาปีเดียวแล้วมัน
GMT ศักดิ์ศรี DAYTONA อ่า
discon อย่างไอทิฟฟานี่นั่นนะ
โอ้โหขี้แตก
โอ้โห
เฮียว่ามันจะไปเท่าไหร่
แล้วโคตร limited โคตร rare เลยนะเพราะว่าแบบ สีก็แปลก
อ่า มุมก็แปลก
กับตีลังกาอีก
อือฮึ
โอ้โหงานนี้ใครมีนี่ proud เลยอ่ะ
มันก็ออกมันไม่แต่มันก็จะออกด้านปกติมาไง
อ๋อกลับมาเป็น
ใช่
SPRITE เวอร์ชันปกติครับ
เบเซลก็ยังอยู่แค่เอามาใส่เพศ
ถ้าอย่างนั้นต่อให้ไม่ออกอย่างนั้นจริงนะไอตัวกลับได้ก็ยิ่งโคตรแพง
ใช่ไหม
มันก็แพงอยู่ดีนะ
แต่มันขึ้นอยู่กับเก็บแบบไหนไงเก็บแบบใช้ไม่ได้นะ
ก็ใช่
ใช้ไม่ได้
เออ
ถ้าเก็บแบบใช้แปลว่า มันก็ มูลค่าการสะสมไม่ได้ไง
อืม
แต่จริงเฮโชคไม่น่าจะมีติดไฟนนท์สักเรือนนะ
มี เดี๋ยวก็มี
เขาไม่ขายเหี้ยไปที่ช็อปเขา
มันอยู่ที่
อ่า
ไม่ขายให้ทำไงอ่ะ
ว่าตอนนี้ถ้าเขาให้ 1.7 เฮโชคจะคิดไหมล่ะจะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวกูต้องจ่ายมูลชายอยู่เนี่ยใจเย็นใจเย็น
<laughs>
เขายังมีศักดิ์ศรีความเป็นเจ้าชายโอเมก้าอยู่
ไม่ใช่มันเป็นการใช้เงินไง
เห็นไหมมาทุกคลิปหมดแล้ว
คือ high risk high return อ่ะก็แล้วแต่คิดแล้วกันแต่ว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาวอ่ะผมพูดสองอย่าง
อ่า อ่า ครับ <laughs>
<laughs> คือคุณจะเอายังไงกับทำไม
ไม่ สไปซ์ถ้าถามผมนะเข้าร้านกลางๆเนี่ยถ้าร้านกลางเนี่ยไม่น่าเจ็บหนัก
อืม
คุณคิดว่าสไปซ์เนี่ยมันจะลงไปล้านหนึ่งหรอ
ก็ไม่น่าต่ำ
มัน
ยาก
ล้าน
ยากไง
ยากเพราะราคาเปิดมันเดือด
มันยากว่าอันนี้ผมวิเคราะห์นะแต่ถ้าแบบโหกูไม่เอาเลยเงี้ยมันไม่ใช่ไง
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยสไปซ์ร้านกลางเนี่ยรับได้เว้ย
โอเค
รับได้แต่ว่ามึงได้ร้านจุดต่ำสุดที่ผมคิดไว้ก็คือเดย์แพนด้าประมาณ1.4
โอเค
ล้านเนี่ยเพราะมันสูงกว่าแพนด้านิดนึงไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสำหรับผมใน1.4 ล้านเนี่ยโหไม่น่าจะเป็นจุดที่ต่ำสุดของมันแล้ว เพราะฉะนั้น
แอบน่านะน่าสนใจมากนะทั้งในแง่ที่ที่สุดในโต๊ะจีน
อืม
ผมพอจะร่วมรับมานั่งโต๊ะจีนกับผมได้นะ
รวมรับนั้นได้
เหี้ย
คนที่ใส่สไปซ์เนี่ยส่วนในพวกที่ใส่ Rolex ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นๆก็ไปโต๊ะข้าง
<laughs> ไม่ได้
แล้วต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราวิเคราะห์ที่พูดทั้งหมดเนี่ยตัวเลขเนี่ยคือจากประสบการณ์
ใช่
ครับ
จากการคำนวณแล้วก็ข้อสันนิษฐาน
ใช่ ใช่เรา
ครับ
แต่
ไม่บอกว่ามันจะถูกเป๊ะหรือไม่ได้ชักจูงไม่ได้แนะนำ
และราคาที่พูดเนี่ยคือต่ำสุด
ใช่
แต่สิ่งที่ผมจะบอกอย่างนี้น่าจะคล้ายกับเฮียคือ
ครับ
มันไม่มีทาง ซื้อหุ้นที่ถูกที่สุดแล้วไปขายแพงที่สุดได้ทุกครั้งหรอก
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
เพราะหลักการในการลงทุนคือสิ่งสำคัญคือคุณเห็นเทรนด์คุณรับได้ในส่วนของเขาเรียก margin of safety ใช่ไหมเฮีย
อืม
คือถ้ามันลงไปสมมติอย่างเช่นเอา
สมมติเอาแพนด้า
แพนด้า
อ่า
ถ้าตอนนี้อยู่ที่1.4 ล้าน 4 ล้าน
อ่า
3
อ่า
มันจะลงไปต่ำอีกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันจะขึ้นอีกเท่าไหร่
เออ
ถ้าคุณคิดว่ามันช่วงขาลงคุณกล้าพอ
อืม
คุณก็ซื้อในช่วงนี้
อ่า ใช่
ครับ
ช่วงที่มันเนี่ย1.4 ล้านมันจะกระดึบลงไปถึงล้านหนึ่งคุณรับได้ไหมมันขาดทุนอีกสัก200,000เนี่ยใส่ก่อนนะ แล้วจากนั้นถ้ามันเด้งขึ้น
อืม
อืม
กำไร
สุดยอด
เพราะฉะนั้นก็ไม่ให้รอไปถึงจนจุดแบบต่ำสุดใช่ไหมเฮียพูดเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดยอดสุดยอดมีอะไรเสริมไหม
เฮียพูดเลย
ก็ผมก็จะเสริมก็คือว่านาฬิกา Rolex ขาลงแต่ไม่ได้น่ากลัวเลยเพราะว่ามันลงแค่ตัวราคาแต่ demand ยังคงเยอะเหมือนเดิม
JK
นะครับ supply ยังน้อยเหมือนเดิม
จบสวย
นะครับนะ
ครับผม
หล่อครับ
โอ้จบเท่เหมือนเดิม
อย่า ไปกลัวสายลงทุน Rolex AP Patek ลงได้ลงไป
อ่า
อยู่ที่คุณจะยอมมองตัวเลขติดลบได้นานแค่ไหนสุดท้าย
อ่า
long term 3แบรนด์นี้กำไร
ครับผมสุดยอดครับวันนี้ก็อย่าลืมเรา
โคตรแน่นอ่ะ
รายการเราไม่ได้มาชักจูงไม่ได้แนะนำในการลงทุนเป็นเพียงความเห็น
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราคิดวิเคราะห์ขึ้นมาก็เห็นอะไรคนอยากรู้ก็เลยมาทำให้ดูนะวันนี้ก็ชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาอยากให้เราพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับราคาเดี๋ยวก็ลองคอมเมนต์มาเปรียบเทียบอะไรก็ลองคอมเมนต์มาครับก็ประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอะไรครับอะไรครับ
ขออีกนิดนึงก่อนนิดนึง สุดท้ายนะสายลงทุนถ้าจะเท่มากคือเงินอยู่ในกระเป๋าเรากำไรเป็นของเราเพราะฉะนั้นจากกำไรขาดทุนก็อยู่ที่ตัวเราอย่าโทษใคร
อ่าฮะ อ่า โอ้เท่ครับไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราแต่วันนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ